และนี่ก็คือ Samsung Galaxy A13 นะครับ มารอบนี้การดีไซน์มาสวยมากนะฮะ มาแบบแนวมินิมอลเลย น่าจะถูกใจสายหวานอย่างแน่นอน ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจุดเด่นของรุ่นนี้มันมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือในเรื่องของหน้าจอที่ได้ความละเอียดเป็นถึง Full HD+ อีกต่างหากนะ สามารถตอบโจทย์สำหรับสาย YouTube ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนใครที่เป็นสายของ Netflix นะครับก็ไม่มีผิดหวังอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่ารุ่นนี้สามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 นะครับหรือว่าความละเอียด Full HD นั่นเองนะ ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับรุ่นนี้ให้กล้องมาครบทุกเลนส์ครบทุกระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักก็ให้ความละเอียดมามากถึง 50 ล้านพิกเซล ultra wide อีก 5 ล้าน มี depth และ macro มาให้ใช้งานอีกด้วย ส่วนเวอร์ชัน Android นะครับมาพร้อมกับ Android 12 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะ ในส่วนของ RAM กับ ROM ก็ดีไม่แพ้กันนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 4 GB ROM 128 และในส่วนของ RAM เนี่ยก็ยังมีฟังก์ชัน RAM Plus นะครับเราสามารถไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM เพิ่มได้อีก4 GB รวมกับของเดิมอีก4 GB เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM เนี่ยได้ถึง8 GB ด้วยกัน ใครที่เป็นคนที่ชอบเปิดแอปพลิเคชันหลายๆแอปนะครับสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะ 400,000 sub แล้วนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวมาชมรีวิวกันได้เลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะการใช้งานของ Samsung Galaxy A13 นะครับ ถ้าใครอยากจะดูคลิปพรีวิวแกะกล่องสามารถคลิกไปดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างไปดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องแบบเต็มๆแล้วก็รีวิวการใช้งานกันนะสำหรับรุ่นนี้นะครับเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้ Samsung ทำเครื่องออกมาได้สวยงามมากๆนะครับ Samsung Galaxy A13 รอบนี้การดีไซน์มาแบบแนวมินิมอลนะครับ ซึ่งสีที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาจะเรียกว่าสีพีชนะครับ จะเป็นออกแนวส้มๆ เหมือนประมาณสีโอรสประมาณนี้ไหม สีนี้ต้องบอกว่าสวยหวานแหววมากๆเลยทุกคนเห็นไหม น่ารักมากนะครับ และอีกสีหนึ่งก็คือสี blue นั่นเองนะครับ สี blue นี่ก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ จะเป็นแบบฟ้าอ่อนๆประมาณนี้ครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นงานหลังเงานะครับ เวลาที่โดนแสงอะไรแบบนี้ก็ให้ความรู้สึกว่าเงาแบบมันวาวนะครับ นี่ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเรียงกันลงมาเป็นแนวตั้งนะครับสำหรับกล้องถ่ายรูปเนาะมีกล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนั่นเอง มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องแล้วกันนะ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะแล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม power ปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับจะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้เราใช้งานด้วยนะครับในส่วนของงานวิดีโอนะ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตนั่นเองเพื่อนๆ มาดูกันที่น้ำหนักของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 195 กรัมนะครับไม่ถึง 2 ขีดนะ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยจะอยู่ที่ 8.8 มิลลิเมตรนะครับ ก็อาจจะไม่ได้บอกว่าบางมากนะฮะกำลังพอดีในเรทราคานี้ถือว่าไม่อ้วนจนน่าเกลียด มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Infinity V Display นะครับ หน้าจอจะเป็นหยดน้ำแบบนี้นะ ส่วนชนิดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับจอ TFT LCD นะครับ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ อัปเกรดขึ้นมาจากตัว A12 ค่อนข้างเยอะนะสำหรับรุ่นนี้นะครับจะได้ความละเอียดหน้าจอที่เป็น Full HD Plus นะครับ เวลาที่ดู YouTube เนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด 1080p นะฮะ นี่คือความสามารถของฮาร์ดแวร์นะ ส่วนถ้าคลิปไหนจะดันได้ถึง 1440p อะไรแบบนั้นเป็นที่ YouTube เขาปรับค่าความละเอียดให้นะครับ ส่วนใครที่เป็นสายของ Netflix นะครับ ก็ไม่มีผิดหวังอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่ารุ่นนี้สามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 นะครับ หรือว่าความละเอียด Full HD นั่นเองนะ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 400 ppi นะครับ ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวนะครับ น่าเสียดายนิดนึง รุ่นนี้อัตรา refresh rate ของหน้าจอเขาให้มาที่ 60 Hz นะครับ ก็เป็นระดับเริ่มต้นนะ ซึ่ง feeling การ touch นะครับ มันก็จะประมาณนี้ อาจจะไม่ได้แบบว่าไหลลื่นมากนะครับ ส่วนการใช้งาน 2 หน้าจอเนี่ยแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็ยังสามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับ เพื่อนๆจะเล่น Facebook ด้านบนดู YouTube ด้านล่างก็สามารถทำทั้ง 2 อย่างได้ไปพร้อมๆกันเลย ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับ รุ่นนี้เขาก็ยังมีฟังก์ชันโหมดถนอมสายตามาให้เราใช้งานเหมือนเดิมนะครับ เป็นการลดแสงสีฟ้านั่นเองนะโทนสีของหน้าจอจะเป็นอุ่นๆ ส้มๆ ประมาณนี้ครับ นอกจากนี้แล้วนะครับเขาก็ยังมีในส่วนของธีมสีมืดมาให้เราใช้งานด้วยนะครับ ช่วยถนอมสายตาได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของสายตานะครับ มองตัวหนังสือไม่ค่อยชัด อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เพราะว่าทาง Samsung เนี่ยสามารถปรับระดับตัวหนังสือได้ถึง 8 ระดับนะครับ ไม่ว่าคุณจะสายตาแย่ขนาดไหนก็ตาม สายตาสั้นขนาดไหนก็ตาม ก็ยังคงมองเห็นรายละเอียดบนหน้าจอได้อย่างชัดเจนอย่างแน่นอน มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับชิปเซตเนี่ยเลือกใช้เป็น Exynos 850 นะครับชิปเซตขนาดอยู่ที่ 8 นาโนเมตรนะฮะการทำงานของ CPU เนี่ยจะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นะครับซึ่งประกอบไปด้วย Samsung Cortex A55 ทั้ง 8 หัวเลย ในส่วนของการ์ดจอนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Mali G52 นะครับถ้าถามว่ามันเร็วมันแรงหรือเปล่า ผมว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้ไม่ได้เน้นมาทางเกมนะเขาเน้นมาในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปสักมากกว่านะครับแต่ผมก็ไป test ในเรื่องของเกมมาให้แล้วแหละนะครับสำหรับเกม ROV เนี่ยรุ่นนี้สามารถเล่นแบบ 60 frame rate ได้นะครับ ผมก็ปรับไปที่ 60 frame rate เลยนะฮะ จากการที่ผมได้ลองเล่นมาสักประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมว่าเขาจัดการในเรื่องของความร้อนได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของความลื่นไหลนะครับ จากการที่ได้เล่น 60 frame rate เนี่ยพบว่าช่วงชุลมุนหรือว่าช่วงเข้าตีนะครับ frame rate จะตกมาที่ประมาณ 50 ถึง 51 ประมาณนี้นะ โดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะเล่นแบบลื่นๆนะครับ ไม่มีอาการกระตุกเวลาที่เข้าตีอะไรแบบนี้นะฮะ แนะนำว่า 30 frame rate ก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 12 นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน 4.1 ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดอีกเหมือนกัน จุดเด่นของทาง Samsung นะครับที่ถือว่าเป็นจุดแข็งมากๆ ก็คือในเรื่องของเวอร์ชัน Android นี่แหละ ถ้าใครจะซื้อมือถือมาใช้ในระยะยาวนะครับ อย่างเช่น 2-3 ปีเนี่ยผมแนะนำแบรนด์ Samsung เลยนะ ตอนนี้นะครับ Samsung Galaxy A13 เนี่ยเป็น Samsung 12 ใช่ไหม เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่า Android 13 Android 14 เนี่ยคุณได้ไปต่อแน่ๆ คุณได้รับการอัปเดตแน่ๆนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ย 2 ปี Samsung เขาอัพให้อยู่แล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับเขายังมีอัปเดตความปลอดภัยของตัวเครื่องเนี่ยให้ทุก 3 เดือนอีกด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆ ใน rate ราคานี้เขาจะไม่ค่อยอัปเดตซอฟต์แวร์ให้อยู่แล้วนะฮะ และจุดแข็งอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของศูนย์บริการศูนย์ service นั่นเองนะครับสำหรับศูนย์ซ่อมของ Samsung เนี่ยแทบจะบอกได้เลยว่ามีเกือบจะครบทุกจังหวัดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าจะสั่งซื้อสินค้า Samsung จากที่ไหนๆก็ตาม จะไปซื้อหน้าร้านหรือจะไปซื้อออนไลน์ ก็จะมีศูนย์บริการภายในจังหวัดของเพื่อนๆทุกท่านอย่างแน่นอนครับ มาดูกันที่เรื่องของแรมกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้ให้แรมมาที่4 กิกนะครับแล้วก็ในส่วนของแรมเนี่ยยังสามารถที่จะไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็นแรมได้อีกต่างหากนะครับรุ่นนี้เขามีฟังก์ชัน RAM Plus นะฮะนั่นก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะแปลงเป็นแรมเนี่ยได้ทั้งหมด 2 แบบนะครับแบบแรกก็คือ2กิกแบบที่ 2 ก็คือ4กิกนะครับและถ้าหากว่าเราเลือกแปลงแรมเนี่ยเป็น4กิกเนี่ยบวกกับของเดิมอีก4กิกเท่ากับว่าเราสามารถที่จะใช้งานแรมเนี่ยได้ถึง8กิกด้วยกัน สามารถเปิดแอปพลิเคชันหลายๆแอปสลับไปมาเนี่ยได้อย่างลื่นไหลอีกด้วย ในส่วนของ ROM นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความจุ 128 กิกนะครับ ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอ สามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ ซึ่งวันนี้ก็รองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลย มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากกล้องหน้าละกันนะครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เรามาดูกันที่กล้องหลักกันก่อนเลยสำหรับกล้องหลักนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมี ultra wide อีก 5 ล้านพิกเซล macro อีก 2 ล้านพิกเซล depth อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ เรียกได้เลยว่าให้มาครบทุกระยะจริงๆ ซึ่งใน rate ราคานี้นะฮะ น้อยรุ่นน้อยแบรนด์มากๆ ที่จะให้เลนส์มาแบบครบแบบนี้นะ ส่วนในเรื่องของ Wi-Fi เนี่ยก็รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็รองรับได้เช่นเดียวกัน มาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ผมไป test ด้านนอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เริ่มจากกล้องหน้าก่อนแล้วกันนะ กล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับ จุดเด่นก็คือว่าเราสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้นะครับ ปรับรูปแบบของใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นปรับให้หน้าเรียว เล็กลง ปรับดวงตาอะไรแบบนี้เนาะสามารถปรับได้หมดเลย มาดูรูปถ่ายที่ผมไป test มากันหน่อยนะครับ อย่างแรกเรามาดูกันที่การถ่ายแบบปกติกันก่อนก็แล้วกันนะฮะ จุดเด่นก็คือในเรื่องของการเกลี่ยผิวหน้านี่แหละ ที่เกลี่ยได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ผมปรับมาที่ระดับ2นะครับ ระดับ2นี่ก็คือค่าจากโรงงานนั่นแหละที่เขาเซตออกมาให้นะครับ ก็ยังถือว่าเกลี่ยได้ค่อนข้างเนียนเป็นธรรมชาตินะครับ ผิวหน้าสว่าง ข้อเสียก็คือโทนของภาพนะครับ มันค่อนข้างที่จะจืดนะ ผมว่ามันจืดนะ ถ้าใครอยากจะได้โทนสีที่มันแบบว่าสดใสมากกว่านี้ เพื่อนๆก็สามารถเลือกมาที่โหมดฟิลเตอร์ได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เขามีฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้เราเลือกใช้งานค่อนข้างเยอะนะ ส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ โทนสีก็ยังคงเหมือนเดิมนะ มันจะเป็นออกแนวแบบจืดๆสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าข้อดีของการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นก็คือตัวแบบค่อนข้างคมชัดนะครับ ผิวหน้าเกลี่ยได้เป็นธรรมชาติแล้วก็ค่อนข้างเนียนด้วย การตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยถือว่าตัดได้แบบดีมากๆ ไม่มีส่วนที่เบลอกินเข้ามาในตัวแบบด้วย อันนี้ขอชื่นชมเลย มาดูกันที่กล้องหลังกันหน่อยนะครับ เริ่มจากการถ่ายรูปหมวดบุคคลกันก่อนก็แล้วกันนะครับ การถ่ายด้วยกล้องหลังเนี่ยถือว่าสีสันของโทนภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสีสดนะครับ แล้วก็สว่างมากๆด้วย Beauty ก็สามารถที่จะปรับค่าความเนียนได้นะครับ ถ้าเป็นการถ่ายด้วยหมวดบุคคลนะ โทนสีของภาพนะครับ ผมว่ามันอาจจะเป็นแบบอมแดงนิดๆ อมชมพูนิดๆนะ <laughs> ถ้าใครไม่ชอบโทนนี้ก็ไปลองฟิลเตอร์อื่นๆได้นะครับ ที่เขาแถมมาให้ภายในตัวเครื่องนั่นแหละ ส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมถือว่าเขาทำได้ดีมากๆนะครับ โทนสีของภาพค่อนข้างสว่าง beauty ดี ผิวตัวสว่างนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยการตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังโอ้โหตัดได้แบบเนียนมากอะทุกคนไม่มีส่วนที่เบลอกินเข้ามาในตัวแบบด้วยนะฮะ ต่อมาเป็นการถ่ายรูปด้วยโหมดอาหารนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมถือว่าเขาถ่ายโหมดอาหารได้ดีมากๆ โทนสีนะครับของการถ่ายโหมดอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะสีสด contrast จัดนะฮะเวลาที่เราถ่ายโหมดอาหารเนี่ยพอสีมันสดๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเห็นแล้วมันอยากกินอ่ะรุ่นนี้ถือว่าถ่ายโหมดอาหารได้ดีมากๆส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายกลางแจ้งก็ดีถ่ายบรรยากาศในร้านกาแฟก็ดีเนี่ยในเรื่องของความคมชัดถือว่าดีมากๆเลย มาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยเลนส์วายกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้มีเลนส์วายมาให้ใช้งานด้วยเนาะในเรื่องของความคมชัดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่ากับกล้องหลักนะครับผมขึ้นรูปมาเปรียบเทียบให้ดูเนาะแล้วก็ในเรื่องของสีสันเนี่ยถ้าเป็นกล้องวายนะครับสีมันจะจืดกว่ากล้องหลักสักนิดนึงเนาะแต่ข้อดีของเขาก็คือได้มุมมองที่กว้างมากๆกันเอง มาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนกันหน่อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้เขาไม่มีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานนะผมก็เลยใช้การถ่ายแบบปกตินี่แหละไปถ่ายกลางคืนนะครับซึ่งผลก็เกินคาดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมรูปภาพที่ผมไปถ่ายมาถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ได้ประมาณนี้ผมถือว่าดีเลยครับ มาดูกันที่งานวิดีโอกันบ้างนะครับเริ่มจากวิดีโอกล้องหน้าแล้วกันวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับจุดเด่นก็คือมุมมองกว้างมากนะครับเห็นวิวได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะ ข้อเสียนะครับก็คือเวลาเดินเนี่ยมันมีอาการสั่นนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีกันสั่นมาให้นะแล้วก็ในเรื่องของฉากด้านหลังนะครับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าเนี่ยสีมันอาจจะเป็นแบบจืดๆเหลืองๆสักนิดนึงนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันดีกว่า
มา test กันที่วิดีโอ 1080p 30 frame rate กันบ้างนะครับ สีสันเป็นยังไงกันบ้าง นี่คือระยะที่กางสุดแขนนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะ ฉากด้านหลังเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าสีเนี่ยมันอาจจะเป็นจืดๆสักนิดนึง มา test การเดินดูหน่อยแล้วกันว่าวิดีโอของเขาเนี่ยมันจะนิ่งหรือเปล่า
ส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับ ความละเอียดที่สามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ รุ่นนี้นะครับถือว่าสีสันของวิดีโอเนี่ยชัดมากๆ ตัวนี้ชัดจริงๆ น่าเสียดายนิดนึงรุ่นนี้เขาไม่มีกันสั่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเดินมันก็เลยอาจจะเป็นโยกเยกโยกเยกสักนิดนึงนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันดีกว่า
มา test กันที่วิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับ กับความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ สีสันความคมชัดเป็นยังไงดูได้เลยนะ อันนี้คือย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าร่มดูหน่อย อากาศร้อนมาก เดี๋ยวพามา test โฟกัสนะคะ การสลับฉากไปมาเนี่ยก็ไม่ถือว่าช้านะครับ ได้ประมาณนี้เนาะ
ส่วนการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะได้มุมมองที่กว้างมากๆนะครับ ข้อเสียก็คือเวลาเดินมีอาการสั่นนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีกันสั่นมาให้นะ แล้วก็ในเรื่องของสีสันของวิดีโอเนี่ยมันอาจจะเป็นจืดๆถ้าเราไปเทียบกับกล้องหลักนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันดีกว่า
มาดูกันที่วิดีโอเลนส์วายกันบ้างนะครับ 1080p 30 frame rate นะ สีสันเนี่ยผมว่าอาจจะจืดๆกว่ากล้องหลักสักหน่อยนึงนะครับ แต่ว่ามุมมองที่ได้มาก็ค่อนข้างกว้างนะ เห็นไหมสีอาจจะเป็นจืดๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามุมมองนี่คือกว้างมากทุกคน เก็บวิวด้านข้างได้ครบหมดเลยนะครับ test โฟกัสดูหน่อยว่าเลนส์วายโฟกัสไวหรือเปล่า ถือว่าโฟกัสไวนะครับ ไม่ถือว่าช้าเลยนะได้ประมาณนี้
มา test กันที่งานลำโพงกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ลำโพงเนี่ยมีตัวเดียวนะครับอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องเนาะจะอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวมาลอง test เสียงกันหน่อยต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะฮะ test เพลงเมื่อไหร่ก็ต้องยืมเพลงของช่องนี้มาประกอบคลิปทุกทีเลยโอเคนะครับ
นั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีเธออยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
เสียงคนร้องชัดมากคมมาก แล้วเสียงมันมีมิติอ่ะ
ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือทำไมต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริง อันนี้นะเรียวที่ไม่ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้จะหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยังอีกทีสิหนูถ้ามีใจให้กัน
เบสอาจจะไม่ได้หนักมากนะครับถือว่ากำลังพอดีอ่ะ
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีเธออยากจะ
โอเคทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะฮะเจ้าตัว Samsung Galaxy A13 นะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะขายดีมากๆนะด้วยการดีไซน์ของตัวเครื่องที่ถือว่าดูดีและพรีเมียมมากๆนะครับกับราคาเปิดตัวที่ 6,499 บาทนะครับถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อแถวบ้านได้เลยนะเพราะว่ารุ่นนี้มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะไปดูตามร้านตู้ก็ดีช็อปต่างๆโอเปอเรเตอร์ต่างๆเนี่ยมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนแต่ถ้าบอกว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับไม่อยากออกไปห้างไม่อยากไปเสี่ยงเจอโควิดอะไรแบบนี้สามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะเพราะว่าลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยผมคัดเลือกร้านค้าที่ดีที่สุดและไว้วางใจได้ที่สุดมาให้เพื่อนๆได้เลือกช็อปกันนะครับรับรองได้เลยว่าได้รับสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนสำหรับใครที่ไม่กด Subscribe นะครับผมฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะช่วยกด Subscribe กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ